สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อยู่กับรายการกระบะ studio นะครับ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะ 7 หรือเปล่า
<coughs> ไม่รู้
นะโอเค วันนี้ก็ดูมาแล้วเรียบร้อยสำหรับหมอปลาวาฬ
ครับผม
นะครับผมก็ เป็นไงบ้าง สนุกไหม
วันนี้เราไปดูหมอปลาวาฬกันมา
หมอปลาวาฬนะครับ
อ้าวไม่โฟกัสช่างมันเถอะ
อยากให้โฟกัสไหม คุณปิดตาตัวเอง ปิดตาตัวเอง เนี่ยโฟกัสแล้วเห็นป่ะ
อ๋อ
เพราะว่านี่มาจับสายตานี่
โอเค
ของเล่นใหม่
นะจับสายตาน่าจะไปจับไอ้รอดนะ
อ่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคุณลองเล่าเรื่องย่อ เดี๋ยวก่อนนี้เรายังไม่
เด็ก
spoil นะ เราเล่าเรื่องย่อก่อน แล้วเดี๋ยวพอ spoil เราจะปิด เราบอกให้ทุกคนปิดคลิป ถ้าใครยังไม่ได้ดูให้ไปดูก่อน
มันต่างกันตรงไหนเรื่องย่อ spoil
เรื่องย่อไง
เรื่องย่อก็ไม่มีอะไร
ย่อ
บักรอดเบื่อครูแก้ว ก็เลยคิดถึงแฟนเก่าคือหมอปลาวาฬ
แฟนเก่า
เออแค่นั้นแหละ
ครับ
ก็เลยกลับไปแล้วเสร็จปุ๊บ ก็เนี่ย เรื่องย่อเพราะที่เหลือถ้าพูดเรื่องนี้มันก็จะ spoil ละ
แค่นี้เองเหรอ
เอาก็มันก็แล้วอ่ะคือคิดถึงแฟนเก่าสบโอกาสตอนครูแก้วต้องไปติดธุระต่างจังหวัดมันก็เลยกลับไป ออเซาะ หมอปลาวาฬด้วยคำว่าหมู่นี่คือเรื่องย่อครับ
ภาคนี้นะครับผมบอกเลยใครเคยดูภาคหนึ่งมาเนี่ย ภาคนี้คือ spin-off ภาคหนึ่งมันเป็นเรื่องราวของความรักไอ้สามคนนี่แหละ แล้วมันจะต่อเนาะ
มันคือภาคจบ
คือภาคจบ
ใช่
จบดีไหม
ก็เป็นอย่างที่ผมคิดตั้งแต่แรกอ่ะมันก็เป็นแบบเนี้ย ชีวิตจริงมันก็คือที่ประสบพบเจอมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
ครับผม อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวใครยังไม่ได้ดูนะ ตรงนี้ปิดคลิปไปก่อนเลยไปหาดู
โอเค
แต่ถ้าใครอยากจะฟังก็ฟังได้ไม่เป็นไร เพราะว่า มันก็ใครอยากดู spoil ดูบางคนก็ดู spoil ก่อนแล้วค่อยไปดูก็มีเนาะ
คือคือเอาจริงๆพี่เราต้องบอกว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากมันก็เป็นสามเศร้าแบบที่คนไทยเราชอบกันแต่ความสนุกมันมีผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่ามีความฮามันมีความฮามันมีความตลกปกฮามันมีหลายอย่างมี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
Easter egg ด้วยแทรกสอดแทรกอยู่ข้างใน
ใช่ก็ตามจักรวาลหนังพอใช้คำว่าจักรวาลขึ้นมาเนี่ย
ใช่
มันก็จะมีอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับภาคอื่นให้เราได้
ถูก
แบบ Easter egg ให้คอยดูให้มันแบบว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นนี่อะไรเงี้ยประมาณนั้น
ใช่ ก็เริ่มเรื่องเลยแล้วกันเนาะก็คือรายเรื่องเลยก็คือผ่านมา4
อ่ะเริ่มเลย
ปีละตั้งแต่หมอปอบเอ้ยตั้งแต่จารอดกับครูแก้วอ่ะอยู่ด้วยกัน
ไทม์ไลน์เป็นประมาณนี้เนาะ
ใช่ แล้วพอด้วยความที่มันอยู่4 ปีอยู่ด้วยกันมาเนี่ยคือในฉากก็จะมีเปิดมาด้วยความที่จารอดอ่ะทำปูนาพ่อเลี้ยงปูนา
เป็นอาชีพแล้ว
เป็นอาชีพของเขา
เลี้ยงปูนา
ราคาดีอยู่นะโลละ200
โลละ200สั่งที่กิโลฮะ
โล
โลเดียว
เมื่อกี้ก็5 โลนั่นนะโอเคก็มันก็เป็นแบบนี้ครับส่วนบักมืดก็เป็นเหมือนเดิมครับหน้าที่ของเขาคือเสี่ยมบ้านไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรบ้านผมคือเสี่ยมยุแยงยุแยง
ยุแยงตะแคงรั่ว
ใช่เป็นคนที่คอยแต่พอเขาทำไม่ดีขึ้นมาจริงๆก็ไปห้ามเขา
character เป็นอย่างนี้
อ่า
ตั้งแต่ พระเซียงภาค2แล้ว ไอ้มืดจะเป็นคนที่คอยยุแยงแย่คาบข่าวนั่นนี่ เป็นตัวประสานซึ่งประสานดีหรือไม่ดีก็ไปดูกันเอาเองนะฮะ
ใช่ครับ ก็มีความฮาเหมือนเดิม
มีความฮามันตลกเวลาสองพี่น้องคู่นี้มันทะเลาะกันเนาะไอ้รอดจะทำอะไรดูไม่มีความเป็นผู้ใหญ่เท่าไหร่ให้บางทีมืดต้องมาสอน
ผม ภาคนี้ก็จะเล่าก็คือหมอ ครูแก้วก็คือไปพาเด็กไปแข่งกีฬาต่างจังหวัด ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน
ตอนอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งใช่แล้วช่วงระยะเวลาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะรอดก็เขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขารู้สึกยังไงกับหมอประวานครูแก้วจริงๆเอาง่ายๆก็คือด้วยความที่อยู่กันมา4
ใช่
ปีอ่ะมันอาจจะเบื่อมันอาจจะไม่เข้าใจคำว่ารักอ่ะมันคืออะไรมันไม่รู้
อืม
มันเป็นปกติ
อืม
มันก็มีตอนที่เซียงถามก็คือคุณรักหรือว่าคุณหลง
อืม
นั่นเอง
ก็ช่วงที่ไม่อยู่นี่แหละก็หาวิธีการวางแผนกันเพื่อที่จะให้ได้มาเรียกว่า อยากจะแบบว่ากลับมาคุยกับหมอประวานอีกครั้ง
ก็กลับมาคืนดีกัน
จะได้คุยหรือว่าประมาณไหนคิดว่าจารอดมันคาดหวังประมาณไหนวะ
ด้วยความที่ ก็เอาเราต้องมองสองมุมก่อนมองมุมแรกก็คือจะมีคนที่อยากจะ โดยที่ประโยคแรกเราก็คือแบบกลับมาเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า
อืม
ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีอยู่สองแบบก็มีคนที่เป็นคนใจกว้างก็คือกลับมาเป็นเพื่อนกันได้แต่
อ่า อืม
ต่างคนก็ต้องหักห้ามใจอ่ะคือเขาเรียกว่าเออ
อืม วัวเคยค้าม้าเคยขี่
วัวเคยคามาเคยขี่อ่ะ
อืม
คือแล้วด้วยความที่มันต่างคนมันต่างมีอะไรกันในใจพอเวลาที่เรามาคุยกันอ่ะมันก็ spark กัน
อืม
แล้วต่างคนก็อย่างหมอประวานอ่ะก็หาข้ออ้างเพราะใจรักเขาอยู่ไง
ใช่
ขนาดหมอแจ็คเตือนแล้วอ่ะเขายังหาข้ออ้าง แล้ว
ก็คืออยากกลับไปเหมือนกันแหละนะ
ใช่ไม่แต่คือเขาอะคิดว่าจะกลับไปเป็นเพื่อนแต่มันต่างคนต่างไม่บริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะ
ใช่
ที่จะกลับไปเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ย
ถ้ามันกลับไปมันต้องมีอะไรต่อมันไม่แค่นั้นไงมันไม่ใช่แค่เพื่อนน่ะ
โอ้
แล้วเอาคิดว่าจริงๆอ่ะไอ้รอดมันต้องการอะไรวะควบเหรอควบสองเหรอ
คือมันจะเป็นผมว่ามันคือตอนที่มันเบื่อมันเบื่อชีวิตความจำเจของมันที่มันเหมือนกับว่าเห็นครูแก้วเป็นของตายแล้ว
อืม อืม
มันก็เลยแบบอยากจะกลับไปคั่วกับหมอประวานแล้วอีกอย่างคืออารมณ์เหมือนกับว่ามันได้ข่าวว่าหมอประวานอ่ะกำลังมีหนุ่มใหม่
อ่า
ที่จริงก็ยังไม่ได้มีแฟนอะไรนะในเรื่องคือเขาแค่เหมือนกับพยายามจะเปิดโอกาสตัวเอง
อย่าง มีตัวละคร
ให้คนอื่นเข้ามา
หมอเต้ยเข้ามาแต่ก็มีนิดเดียวไม่ได้เยอะ
ใช่ ก็เหมือนมีคนเข้ามาจีบเนี่ยแล้วด้วยความที่แบบแฟนเก่ามันก็เกิดอาการหึงหวงขึ้นด้วยเป็น
เขาเรียกว่า
อีกปัจจัยหนึ่งด้วย
เขาเรียกว่าห่วงก้าง
ก็ถูก
<laughs> หัวเริ่มห่วงก้างเอาจริงหมอประวานก็น่าสงสารนะตัวคนเดียวด้วยอ่ะ
แล้ว แล้วก็เรายังไม่รู้นะว่าเหตุผลจริงๆอันเนี้ยผมไม่มั่นใจนะผมตกลงกันหรือเปล่าคือหมอประวานเนี่ยเขาดาวเขาเรื่องอะไรเขาซึมเศร้าเพราะเรื่องอะไรเขาไปถึงจุดที่เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตเพราะว่าเรื่องอะไรเราไม่รู้จริงๆเขาเสียคนที่รักไปหรือว่าเขาเลิกกับแฟนเราไม่รู้แต่เขาให้เหตุผลว่าจารอดเป็นคนดึงเขาขึ้นมามันทำให้เขาอ่ะยังมีความรักในจารอดซึ่งตรงนี้จริงๆมันก็ไม่
อืม ช่วงนั้นเปล่าที่ทำเด็กช่วยเด็กไม่ได้ที่เด็กจมน้ำตายอ่ะ
มัน เราไม่รู้ไง คือ
เพราะว่ามันย้อนกลับไปอีกทีมันตัดฉากนั้นมาตอนที่
อันนี้จะเป็น
รอดมัน ไปปลอบใจตรงที่ ที่ตรงริมสระน้ำมาที่หมอกลับไปอ่ะ
เรา เราก็ไม่มั่นใจไงว่ามันตายตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่า
แต่ก็มันก็คือประเด็นอย่างหนึ่งอ่ะที่เป็นเหตุผลว่าทำไมไอ้หมอปาวานอ่ะจะต้องแบบว่ารักจารอด ต้องการจารอดอยู่อะไรเงี้ย
มัน ก็ไม่ make sense ขนาดนั้นนะพี่ คือมัน
มันเป็น ไม่หมายถึงว่ามันมีเหตุผลที่ตอนแรกถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลยอ่ะเราจะงงว่าเฮ้ยทำไมหมอแม่งต้องรักจารอดขนาดนั้นถูกไหม
คือไม่เรา
อืม
ไม่รู้พี่มั่นใจได้ไงว่าฉากที่เด็กตายเนี่ยเป็นฉากตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
ไม่ไม่ ไม่ได้หมายถึงฉากนั้น
ไม่ก็พี่
หมายถึงว่าหนังอ่ะพยายามที่จะบอกพยายามที่จะยัดอะไรก็ตามแต่มาเพื่อที่มาเป็นเหตุผลในการ support ตรงเนี้ยว่าหมออ่ะทำไมถึงรักจารอดแค่นี้เองแต่พี่ไม่ได้หมายถึงว่าไอ้ฉากเนี้ยชัวร์ๆนะบอกถึงรวมๆไม่เฉย
อ๋อผมรู้สึกว่าฉากนี้มันเป็นแค่
ฉาก
มันเป็นฉากที่
นี้ก็
ให้โอกาสที่
แล้วแต่จะคิดไม่
หมออ่ะ จะเข้าให้
ได้ว่าไป force อะไรขนาดนั้น
ไม่มันเหมือนกับฉากที่ว่ามันเป็นสบโอกาสที่จะรอดอ่ะได้มีโอกาสได้คุยกับหมอเพราะว่าเหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือหมอจะคอยหลบหน้าหลบตาคือไอ้มันก็ต่างคนต่างมีความผิดอะจารอดก็ไม่กล้าสู้หน้าหมอหมอก็ไม่กล้าสู้หน้าจารอดเหมือนกันมันก็เหมือนแบบเหมือนโกรธเคืองกันอ่ะก็หลบหน้าหลบตาไปแต่พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอ่ะจารอดก็ได้เข้าไปปลอบหมอก็ได้เข้าไปคุย แล้วก็หมอก็รู้สึกดาวที่พี่บอกอ่ะก็คือจารอดมันก็เลยเหมือนกับแบบเข้าไปปลอบช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆหมอแจ็คก็ปลอบนะ
มันโม่จะรอดอะ
ใช่ จริงๆพระเอกเรื่องนี้คือหมอแจ็คทุกคน MVP เลย
แต่เอาจริงๆนะหมอปาวานทำถูกนะที่เลือกที่จะแบบว่าปล่อยแล้วก็ไม่สนใจอะไรเงี้ยต้องตั้งแต่ตอนแรกอะนะ
อ๋อ มันไม่ใช่ตรงนั้นพี่คือด้วยความมันไม่ได้ปล่อยคือจารอดเป็นคนเลือกไงมันเป็นแล้วเขาก็อยู่ในฐานะผู้แพ้ถ้าเป็นชีวิตจริงนะถ้าเป็นผมนะผมทำเรื่องย้ายตั้งแต่แบบโดนเลิกตั้งแต่โดนทิ้งแล้วอะ
อืมมันก็ต้องย้ายแล้ววะ
เพราะว่า หนึ่งเลยมันไม่ใช่แบบบ้านเขาอยู่คนเดียวอะไม่ใช่บ้านพี่บ้านน้องอะ
อืม
แล้วตัวเองก็แบบมีโอกาสที่จะไปข้างหน้าดีกว่าที่ต้องอยู่จำเจที่เนี่ยแล้วเป็นด้วยความที่เป็นสายงานสาธารณสุขอะมันย้ายง่ายกว่านะอันนี้ความคิดผมนะ
ติดสัญญาเปล่าตอนนั้นอ่ะอันนี้ผ่านมา4 ปีเนี่ยกำลังได้ย้าย <laughs> ไม่ได้ย้ายด้วยนะคือออกเลยแหละออกจากราชการเลยแล้วก็
มันใช้คำว่าย้ายพี่ว่า
ตอนสุดท้ายก็คือไปลงเอกชนไง
ไม่มันไม่ตรงเนี้ยคือคนบทเขาอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้ไงเพราะว่าตอนที่ตามตอนที่หมอแจ็คมาตามอ่ะคือมันลงชื่อย้ายเข้าใจใช่ไหม
อืม
การย้ายของราชการก็คือเหมือนไปแทนที่ตำแหน่งที่ว่างมันต้องส่งชื่อไปแล้วคัดสรรชื่ออีกทีหนึ่งอันเนี้ยคือราชการแต่เรางงที่ว่าอาจจะผมว่ามันอาจจะเป็นเหมือนกันเป็นโปรโมทของผู้สนับสนุนก็ได้โรงพยาบาลปริ้นสุดท้ายว่าเอาจริงๆเรื่องเนี้ยมันจะมีคาราบาวอ่ะเราพูดเลย
อืม อ๋อ อืม
ที่เราเห็นนะมีคาราบาวมี อ่ามีหลายอย่างอ่ะที่ในหนังพยายามจะสื่อว่ามีผู้สนับสนุนอยู่อย่างเงี้ยเข้ามาในชีวิตอ่ะ
อืม
อ่า
เราเล่าเรื่องหลักๆโครงเรื่องเลยเนาะคนมันมีเรื่องอย่างนี้มาแล้วเนี่ยพอมีเรื่องกันปุ๊บครูแก้วออกไปกับเด็กเนาะจารอดวางแผนเพื่อจะพาหมอมาสุดท้ายมาโกงเหล้ากันในคืนนั้น
เขาวางแผนที่จะคุยกันแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะมอมเขาอยากจะรู้ว่าหมอปลาวาฬอ่ะยังรู้สึกถึงกับจารอดแล้วเวลาคนคิดว่าคนเราเวลาเมาอ่ะจะพูดความรู้สึกจริงออกมา เพราะว่าไม่งั้นอ่ะหมอปลาวาฬด้วยความเป็น character คือ
ไอเสียงก็เลยห้อยยาดองมาด้วย
ใช่เอายาดองมาด้วยแต่ผลที่สุดท้ายก็คือหมอแจ็คเมา
<laughs> หมอแจ็คไปตายอยู่หน้าร้านในฝรั่งไอเชียงพาหมอแจ็คออกไปและไอ้มืดก็อยู่กับหมอปาวานอยู่กับจารอดที่บ้าน
แล้วก็เล่นเกมหมุนขวดถามคำถามกันก็ถามความรู้สึกกันแล้วหมอปลาวาฬก็
3 คน เมา
กระดกเหล้าเข้าไปก็เมาก็พูดออกมามันก็เป็น
ออกมาหมดเลย
ใช่แต่ฉากนี้มันดีอย่างหนึ่งนะก็คือจารอดมันยังมีความเป็นคนดีอยู่ก็คือมันไม่มีอะไรกันอันนี้คือในหนังนะในชีวิตจริงไม่เหลือ
แสดงว่าสิ่งที่จารอดต้องการก็ไม่ใช่เรื่องเซ็กละ
เราวัดตรงนั้นไม่ได้ไงพี่คือมันอาจจะรู้สึกผิดเพราะว่าสถานที่ตรงเนี้ยเป็นห้องที่แบบมีรูปเมียมันรูปครูแก้วอะเต็มไปเลย ขนาดฉากที่เราเห็นพยายามพับรูปครูแก้วลงมาแล้วนะใช่ไหมถ้ามันไม่ใช่ห้องเนี้ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วมันเป็นหนังอะมันไม่อยากทำให้จะรอด dark ไปกว่านี้แล้วด้วยผมว่าชีวิตจริงไม่รอดหรอกครับเมาอย่างเงี้ยแฟนเก่ากันด้วย
ก็คือนอนไปนอนที่นอนที่ครูแก้วกับไอ้รอดนอนนั่นแหละ
อ่า ใช่แต่จะรอดนอนข้างล่างนะ จะรอดนอนข้างล่างไม่ได้มีอะไรกันมันก็เป็นข้อที่ดีอย่างหนึ่ง
พอทีนี้พอหมดคืนนั้นไปครูแก้วกลับมาเป็นแบทแมนนะฮะพิสูจน์
ต้องบอกว่าสองแล้วหลังจากนั้นอ่ะสองคนนี้ก็เหมือนกับกลับไปเป็นเพื่อนกันได้ คือมันเป็นเพื่อนด้วยความไม่บริสุทธิ์ใจทั้งคู่แหละแล้วครูแก้วก็กลับมา
กลับมา
พอครูแก้วกลับมาปุ๊บก็เป็นนักสืบเป็นโคนันเจอแว่นตา
คือตอนแรกมันเอะใจแล้วเห็นแว่นตาที่มันแตก หล่นแล้วก็เก็บไว้ที่บ้านนั้นยังไม่ได้เอาย้ายเก็บไปไหน
อ่าฮะ
แล้วก็ไปเจอเส้นผมบนเตียง
เส้นผมบนเตียงซึ่งเอาจริงๆผมเอาอะไรเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าเส้นผมเนี่ยเป็นเส้นผมของคนอื่นไม่ใช่ของตัวเองเพราะตัวเองก็ผมยาวสีก็ไม่ได้ต่างกันเราผมยาว
ไอ้รอดก็ผมยาว
แล้วด้วยความซกมกของจารอดเราพุ่งตรงมันไม่มีทางจะมาเก็บเตียงหรอกเพราะเมียมันก็บ่นว่าอยู่กันสองพี่น้องบ้านก็รกนั่นแหละ
แต่หลักฐานที่สำคัญก็คือแว่นตา
แว่นตาแต่ตรงเนี้ยคือมันจะตีว่าเขาแค่มาเที่ยวบ้านก็ได้ไงแล้วทำแว่นแตกไงก็ได้แต่สิ่งสำคัญมันไม่อยู่ตรงมันอยู่ตรงที่ว่าจะรอดสารภาพว่าเขาก็ไม่รู้ว่าความคิดของเขาอ่ะเขายังรักนี่อยู่ไหมหรือว่าเขาคิดยังไงกับหมอปลาวาฬกันแน่
จะรอดมัน ที่มันฉากที่นอนบนเตียงด้วยกันเนาะ แล้วก็พูดออกมามันจะรอดมันก็บริสุทธิ์ใจนะมันก็พูดออกมาหมดเลยตามที่มันพูดจริงๆมันอาจจะพูดว่าแบบ ตามเรื่องก็ได้มาอันนี้ติดฝนกันแล้วก็มาแบบค้างอะไรกันเงี้ยแต่ไม่ได้คิดอะไรแล้วมันก็พูดอย่างนั้นก็ได้แต่มันก็เลือกที่จะพูดอย่างนี้ออกมาจริงๆนั่นแหละ
มันก็พูดความรู้สึกจากใจของมันอะ แล้ว
เรื่องมันก็เลย เลยเถิดเลยทีนี้ครูแก้วก็แบบไม่มั่นใจในตัวจารอดแล้วอ่ะ
มันต้องเขียนเรื่องให้เร็วเลยพี่ว่าตอนแรกมันยืดเรื่องมา
คือมันเรื่องมันยาวนะเรื่องมันยาว
เออมันเรื่องมันยาวแล้วพอตรงเนี้ยมัน
กี่ชั่วโมงวะ
ชั่วโมงครึ่งอะแต่มัน scope เรื่องให้แบบตอนสุดท้ายอะเร็วมากเลยนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใช่ใช่
ตั้งแต่
รวบจบเร็วมากเลย
แล้วครูแก้วจับได้ครูแก้วก็เลยออกมาอยู่บ้านแล้วครูแก้วตรวจปรากฏว่าท้อง
อ่า
นั่นแหละท้องแล้วจารอดก็เลยแบบตัดสินใจที่แบบเหมือนกับเริ่มคิดได้ว่าหลังจากครูแก้วหายจากไปอ่ะ เขารักครูแก้ว
คือเขาขาดครูแก้วไม่ได้แล้ว
ขาดครูแก้วไม่ได้เขาไม่ใช้คำว่ารักนะ
อืม
มันก็จริงอ่ะเพราะว่าแม่งตู้เย็นก็ครูแก้วไมโครเวฟก็ครูแก้วหลังบ้านหม้อหุงข้าวมันน่ามันไม่มีทางหรอก
ของข้าว
<coughs> จะพัฒนาบ้านได้ขนาดนี้
อืม
เออพูดตรงๆเลยเพราะว่าเราก็เห็นพ่อครูแก้ว support
ต้องการแฟนหรือต้องการไอ้คนใช้วะ
ก็พูดจริงๆก็ว่ามันทำไม่ได้ทำอะไรเลยขับข้าวมันก็ทำไม่ได้ปะ
<laughs> ต้องการแม่บ้าน อ่า
ถูกต้องแล้วจากนั้นมันก็เลยกลับไปง้อแล้วบทอ่ะมันเขียนให้จบง่ายเพราะอะไรวะเพราะว่ามันเขียนให้ครูแก้วท้อง
อืม
เนี่ยแหละมันเลยทำให้การง้อแบบนิดเดียวก็ง้อได้แล้วมันเหมือนเขียนให้เป็นสูตรสำเร็จก็คือไอ้จ้าเราต้องรับผิดชอบครูแก้วตามฉบับไทยอ่ะ
อืม ใช่
คือเข้าใจใช่ไหม
มันก็ง่ายเพราะว่าผู้หญิงก็ยิ่งท้องก็จะมาเด็กไม่มีพ่อเนาะ
ใช่ อืม
ก็ไม่ได้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แบบว่าเออยอมให้อภัยได้ง่าย
เพราะว่าฉากสุดท้ายตอนที่ไปรดน้ำสังอะหมอประวานก็มาเงี้ยดูสายตาผู้กำกับก็คงให้ตาลอดมองหมอประวานด้วยสายตาแบบมันคือสายตาของการที่แบบยังไม่ยอมตัดใจอะพี่
อืม อืม
เข้าใจใช่ไหมคือมันจะอยู่วนในว่า
ยังไง
สายตามันจะมีความเศร้าปนอยู่อะมันมีว่าความเศร้าความรู้สึกผิด
อืม
มันมีความรักปนอยู่ซึ่งความเหี้ยของฉากจบของเรื่องนี้ก็คือตอนถ่ายรูปรวมเนี่ยกลายเป็นว่าหมอประวานไปยืนตรงกลางระหว่างจารอดกับครูแก้วแล้วทั้งสองคน
ละร้องไห้ด้วยนะ
แล้วสองคนก็แบบเหมือนกับแบบมีการเชียร์กันให้หอมแก้มให้จูบพวกเนี้ยทำต่อหน้าเขาเงี้ย
อืม
<coughs> มันก็เป็นอะไรที่เหี้ยมากอะขยี้มาก
แล้ว แล้วหมอก็ร้องไห้ด้วยก็คือน่าสงสารนะน่าสงสารหมอมากเพราะว่าแบบ ยังไงอะ
มัน <coughs> จะว่าน่าสงสารไม่ได้เพราะว่าคือเขาทำตัวเองเพราะว่าหมอแจ็คก็บอกตั้งแต่แรกแล้วและเขาก็ต้องรู้ตัวเองตั้งแต่แรกแล้ว
ว่าอย่าเข้ามายุ่ง
ใช่
อย่า return
มันจะมีฉากที่ก่อนจะมาถึงเนี้ยฉากที่ไปส่งการ์ดเชิญ
อันนี้เป็นฉากสำคัญอ่ะคุณเล่าซิ
ฉากสำคัญผมจำไม่ได้พี่เล่ากันผมเดี๋ยวผมเดาพี่เล่า
อ่ะโอเคหลังจากที่รอดไปง้อครูแก้วแล้วว่าเออมากลับมาคืนดีกันและขอแต่งงานเนาะเพราะว่ามีลูกจากนั้นเนี่ยรอดไปตัดผมเปลี่ยนตัวใส่สูทนะแล้วก็แต่งพรีเวดดิ้งแล้วก็จะไปแจกการ์ดให้กับ หมอโอ้ฉากนี้ผมว่าเป็นฉากที่คุณ
เอาจริงๆในชีวิตจริงถ้าคุณไม่หน้าด้านพอ
อืม
คุณไม่กล้าทำอย่างนี้หรอกหมายถึงไปแจกการ์ดให้แฟนเก่า
ไม่ควรนะเป็นสิ่งที่ไม่โอเคอย่างมาก
แล้ว แล้วเอาจริงๆมันก็ควรทำถ้าแบบมันต้องการความชัดเจนอะต้องการจะจบเคลียร์แบบหนังเนี้ยแต่คือควรจะมากับ ครูแก้วมาสองคน
อืม
ไม่ควรมาคนเดียวเนี่ยคือมาคนเดียวมันแสดงความไม่บริสุทธิ์ใจไงเพราะว่าปากก็บอกจะขอเป็นเพื่อนอะ
อืม
เป็นหมู่อะคือแต่การกระทำมันไม่ใช่หมู่พี่
อื
มันไม่บริสุทธิ์ใจเงี้ย
คำถามเดียวเลยที่รอดมันถามนะเรายังเจอกันอาจจะไม่ต้องเป็นเพื่อนกันแต่เรายังคุยกันได้อยู่ไหมความจริงมันไม่ต้องถามมันก็จะคุยแล้วก็คุย
คืองี้ คำถามที่พี่เคยถามผมว่าเราจะสามารถเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ไหม
เท่านั้นเอง อืม
ซึ่งผมก็บอกพี่ไปแล้วว่าสำหรับผม
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
ซึ่งแต่ละคนเขาบอกพี่มันแต่ละคนเหมือนกันแต่ผมว่ามันเป็นไม่ได้เพราะว่าการที่คนเคยรักกันน่ะถ้าย้อนกลับมาเป็นเพื่อนกันเงี้ยผมว่าเป็นคนที่ไม่รู้จักกันมันจะยังจะมีความสุขมากกว่า
เออ
อันนี้เป็นคำพูดของหมอปาวานซึ่งผมเข้าใจวลีนี้นะตอนนี้นะผมเข้าใจ
อันนี้เป็นประโยคเด็ดเลยนะ
ใช่
ในเรื่องคนเคยรักกันมาแล้วเนี่ย จะให้กลับมาเป็นเพื่อนกันมันเป็นไปไม่ได้ยกเว้นแต่ว่าให้กลายเป็นคนไม่รู้จักกันไปเลยจะยังจะโอเคกว่าอืม
ก็มันก็คือชีวิตจริงเพราะว่าไม่งั้นมาอยู่ด้วยกันมันอะไรต่างๆมันค้างคาใจอ่ะมันจะมีคำว่าสตันเข้ามาเราจะรู้สึกแบบแย่
นั่นแหละ ใช่ แล้วก็จบโดยการพามา
งานแต่ง
งานแต่งงาน
แต่จริงๆต
ถ้าเป็นคุณคุณไปไหมคุณเป็นหมอประวันไปไหม
ผมคือถ้าเขากล้าที่จะชวนผมผมก็จะไป
ถ้าไม่เชิญนะ
ฮะไม่มันต้องดูความบริสุทธิ์ใจของเราด้วย
สมมุติ ถ้าไม่เชิญเราไปไหม
ถ้าคือเอาจริงๆอ่ะผมอ่ะมีผมวางแผนว่าผมจะไปนะ
ไปอ่ะ
ไปคือ
ต่อให้เชิญหรือไม่เชิญก็ไป
ถ้าผมรู้อ่ะผมจะไปแต่คือไปแบบคือเราจะไปอวยพรเราอ่ะบริสุทธิ์ใจแต่สำหรับผมนะหมายถึงว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆเราบอกว่าเราอยากอวยพรแล้วแบบมันก็แบบเอาจริงๆชีวิตมันก็คงไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วแต่คืออย่างน้อยคือเราไม่อยากมีมิตรเอ้ยไม่อยากมีศัตรูอ่ะเราอยากมีมิตรมากกว่ามันทำให้เรื่องมันจบอ่ะโอเคแต่ในเรื่องเนี้ยคือบ้านกับอนามัยมันทุกอย่างมันอยู่ในเขตเดียวกันหมดอ่ะ
เออ เออ อืม อืม ชุมชนมันใกล้กัน
ใช่คนแล้วมันเป็นไปไม่ได้ไงอย่างผมมันอยู่คนละจังหวัดเนี่ยมันเป็นไปได้ไง มันไม่ได้เจอกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็มันเคลียร์ด้วยแต่ฉากจบจริงๆไม่ใช่ตรงนี้นะฉากจบจริงๆมันคือภาคที่เรารอคอยเรารอคอยมามากกว่า3
อืม ก็นั่นแหละ
ปี
อ๋อนี่เดี๋ยวยังเดี๋ยวเราค่อยพูดต่อ ตอนที่เข้าไปรดน้ำสังเอ้ยเขาเรียกรดน้ำสังปะวะ
อืม
เออตอนที่หมอเข้าไปรดน้ำสังครู บอกอย่าคิดมากนะเราทำเรื่องย้ายแล้ว แล้วก็ตัดมา ย้ายหมอแจ็คขี่รถ <laughs> ไปเรียกนะถ้าไม่ย้ายเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนะเดี๋ยวกูจะไปเองอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็
ก็เบื่อไง
ตัดจบนะครับอันนี้ก็จบภาคนี้ละก็คือหมอประวานก็ย้ายไปอยู่ที่ทำงานแห่งใหม่
ก็ไปอยู่กับหมอเต้ย
แล้วก็จบไปเลย อยู่กับหมอเต้ยนั่นแหละนะครับเพราะว่ามีไลน์หมอเต้ยเข้ามานะเดี๋ยวเจอกันที่ทำงานใหม่นะ
ชวนไปอยู่ด้วยกัน
ประมาณนี้เนาะแต่ว่าพิมพ์เป็นอีสานนะเราจำไม่ได้ว่าอะไรวะเราจำภาษาไทยกันแล้วกันอ่ะแล้วทีนี้เรื่องทีเด็ดอันนี้จบภาคหมอประวานแล้วนะมันจบสมบูรณ์ในตัวมันละน่าจะเคลียร์
ก็รออุ้มลูกของ บักรอดนะครับ
บักรอด
ต่อถ้าบักรอดต่อไปก็จะเป็นภาคที่ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวแล้วจากผู้ชายที่
อืม
ไม่เอาอ่าว
ต่อไป end credit เอ้ย end credit ยังวะ
เครดิตแล้วครับ
end credit แล้วเนาะโอเคก็คือภาคของ
สัปเหร่อ
สัปเหร่อที่เรารอคอย
มัน end credit ตั้งแต่ภาคก่อนมี NK ป่ะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ภาค 2.2 end credit สัปเหร่อตั้งแต่ตอนนั้นละไอเสียงกินเหล้าอยู่อะหน้านั่นน่ะ
ตอนนั้นหัวล้านนะ
<laughs> ตอนนี้แม่งผมยาวแล้ว
ตอนนั้น ตอนนี้ผมยาว ภาคนี้ฮามากเลยเดี๋ยวเสียงโผล่มาผมยาวเดี๋ยวเสียงโผล่มาผมสั้น
ก็เรารอคอยภาคนี้สัปเหร่อน่าดูมากเลยเรื่องเล่าย่อๆก่อนเหมือนกับว่าใบข้าวเนี่ยออกหลอกหลอนเพราะว่ามันผีตายทั้งกลมไงท้องหรือว่าทั้งวะ
ท้องกลมทั้งกลมช่างมันเถอะ
<laughs> ตายทั้งกลมแล้วกัน
คืออย่างที่มีคนมาบอกเราว่าภาคอีสานเขาจะเวลาเขาตายเนี่ยเหมือนตายฮ่องกลมตายของเนี่ยเขาจะไม่เผาทันทีเขาจะเอาเก็บไว้
นะ อืม อ่า ในเบ้าเขาเรียกเบ้าเขาเรียกเบ้า
ที่ มีคนบอกใช่ ก็เก็บไว้
ตอนแรกเราไม่รู้เรื่องอะไร
แล้ว เสร็จปุ๊บก็อย่างที่เราเห็นว่ามันออกมาหลอกหลอนทุกคนยกเว้น
ยกเว้นเสียงเสียงอยากเจอแต่เสียงไม่เจอเสียงก็เลย
แล้วด้วยความผมว่ามันคงจะถึงขีดสุดของที่แบบชาวบ้านคงไม่ไหวแล้วอะเสียงมันก็เหมือนแบกรับความกดดันเอาไว้
อืม อืม
แต่เรายังไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงยังไม่เผาหรือว่ายังไม่ครบวันหรือว่าเซียงยังไม่อยากให้เผาเนี่ยเพราะเหมือนว่ามันแบบ
อืม หรือเขาไม่หรือเขาจะไม่เผาหรือเปล่า
เผาพี่มันจะต้องรอให้มันจะ
เก็บไว้ก่อน
คือ ผมเคยฟังมาก็คือมันจะต้องรอวันเขาจะมีวันอยู่อย่างบางคนมันต้องดูดวงตามวันถ้าหนักๆก็คือต้องดูตามวันเกิดด้วยอย่างบางคนนะพี่จะ
เราต้องให้ได้เลิกเหรอ
ต้องให้เลิกถึงจะเผาได้บางคนมันจะมีอย่างใน
อ๋อ
The Ghost ถ้าคนเคยฟังใน The Shock อะไรเงี้ยมันจะบางคนต้องเก็บไว้เป็น10
อ่า
ปี
โอ้
กว่าจะได้เลิกเผาก็มีใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเฮี้ยนซึ่งอันนี้มันก็เฮี้ยนแล้ว
ใช่แล้วเสร็จปุ๊บก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะแบบมันเหมือนมันเก็บไว้ในใจเพราะว่ามันอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับในเรื่องนี้มันก็บอกนะเพราะว่ามันจะมีฉากที่มันเอาข้าวไปให้
<laughs> อืม
เมียมันไปข้าวกินเนาะไปถวายไปอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนมันเอาจริงๆมันก็เหมือนคนที่ยังคลั่งรักคนหนึ่งอะรักมากๆอะมันแค่คนที่ดูแลมันภาคก่อนที่เราเคยเห็นตอนบวชเป็นพระดูแลยายอย่างเงี้ยคนนั้นนี่ก็ไม่โผล่มานะโผล่มาฉากสุดท้ายเฉย
อืม อืม อืมอืม
ก็หายไปในภาคเนี้ยเหมือนว่ามันยังไม่พร้อมอ่ะมันยังติดอยู่กับใบข้าวตลอดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อารมณ์เหมือนผมว่ามันอาจจะเป็นมันก็ได้ที่ยังไม่อยากให้เขาเผาใบข้าวอะไร
เดี๋ยวรอ teaser สัปเหร่อมาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกที
ใช่
อ่า
เอาเดาเรื่องก่อนไหมล่ะ
เดาไปเลยเรื่องนี้คุณก็เดาไปแล้วมันก็คล้ายๆแหละ
เอา ผม ว่านะก็เหมือนกับแบบภาคนี้จะเป็นภาคของเซียงเลย
ใช่เสียงเลย
เซียงน่าจะ
รอดไม่มี
ก็มีนิดหน่อยแต่อันนี้จะกลายเป็นปกติรอดจะมาปรึกษาเซียงไงแต่อันนี้จะกลายเป็นเซียงไปปรึกษารอด
<laughs> มีหมอประวานปะ <laughs> ไม่มีนะมี เออ
อาจจะมีมาแจมๆก็ได้อาจจะพาแฟนใหม่มาแนะนำอะไรอย่างนี้หมอประวานนะ
เออ เออ
แต่ผมว่ามันอาจจะประมาณเนี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดเราต้องรอดูคือ ผู้ใหญ่คำตัน ผมบอกเลยใครภาคนี้นะมันจะมีฉากหนึ่งที่ แค่ได้ยินเมียด่าก็ฮาทั้งโรงแล้ว
อ๋อหมายถึงภาคหมอปลาวาฬนะ
ภาคหมอปลาวาฬนะต้องไปดูจริงๆบอกเลย คือเขา
แล้วคนที่เคยฟังเพลงป๋าคำตันมานะ ไอเพลงอะไรวะชื่ออะไรไม่รู้นั่นแหละ
ผมบอกเลยเขาอะบทพูดโคตรน้อยเลย
เออ
แต่แค่เขาเดินผ่านหน้ากล้องอะทุกคนก็หัวเราะแล้ว
โคตรเทพ
ฉะนั้นผมสำหรับผมสรุปว่าภาคสัปเหร่อเนี่ยคงจะเป็นเหมือนกับทำให้เสียงตัดใจให้ได้แล้วก็เสียงอาจจะไปพบกับรักใหม่หรืออาจจะกลับไปคบกับคนที่เคยดูแลเขาอะไรเงี้ย อาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตของเสียงเพราะว่าตอนเนี้ยรอดมันเริ่มไปฝั่งแล้วไงจะเขียน
เป็นภาคของเซียงแล้วแหละคราวเนี้ย
เสียงก็ต้องกลายเป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน
เอาจริง จักรวาลไทบ้านนะผมชอบซีรีส์ที่เป็นของเซียงนะ ภาค2เนี่ยที่เป็นพระ <laughs> สุดนะ
ผมชอบของป๋าคำตัน
<laughs> เดี๋ยวจะมีภาคแยก spin-off ป๋าคำตัน
ก็ไม่แน่นะเพราะว่าภาค
เดอะปองป๋าคำตันมืด on the rock
มืด ป๋าคำตันนะสนใจเพราะว่าตอนนี้
<laughs> มีเปล่าไม่รู้
เดอะปองก็ ล่าสุดนี่ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นหนัง
รสหม่าล่า หนังปลา
ผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นหนังปลากรอบ
หนังประกอบรสหม่าล่ากับรสต้มยำ
ต้มยำ
คุณว่าไหนอร่อยน่าจะต้มยำนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้มืดแม่งก็
<laughs> แล้วผมขอเสนอรสวาซาบิ
ไม่ได้สิมันต้องเป็นแบบไทยบ้านสิ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม ว่าต้องรสแจ่วบองใช่ไหม
ประมาณนั้นรสปลาร้าอะไรก็ว่า
โอเคเรานอกเรื่องมานานละเดี๋ยวแบตจะเต็มนะครับเอ้ยแบตเต็มได้ไงวะแบตหมดดิโอเควันนี้ไปละเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับอย่าลืมไปดูนะครับผมหนังดี หนังคนไทย